ไอเนี่ยไปบีดิ ดีอยู่เป็นเพื่อนกู
เดี๋ยวตั้งค่าแป๊บนึง
ตั้งค่าอะไรวะ
ตั้งค่า <chuckles>
กูเอ๋อเลยเหี้ยสมองกูโหลดเลย
เออ กูว่าแล้วกูว่าแล้วเอ้ยเอ้ยข้างหน้ามึงหน้ามึงเอาดิ สวยสวยสวยบอกเลยสวย
แตก สวยดิไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันจะจ่อหน้ากูอยู่แล้วสัตว์ถ้าไม่โดนก็ไม่รู้จะเหี้ยอะไรแล้วเว้ย
โอ้โห
ถ้าเมื่อกี้ไม่โดนเนี่ยเรียกกูไอ้ขี้หมาเลยสัตว์ใกล้ชิบหายหันหลังให้กูอีก
อุ้ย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 หลังกูหลังกู อยู่บนระเบียง
โอ้ยช่วยกันสิ เซอร์เททอควายเดซี่ รถ
<laughs>
ถังใครมีปืน Rocket Launcher เอามายิงมันด่วน
Rocket Launcher
Rocket Launcher
<giggles> ไอ้ยีดีรัสเซียแล้ว
สตกามบัมบัมบี้ยาปัมบัมมี่ยา เอาไอ้เหี้ยมันเอาปืนพกยิงกูเอากูถือปืนลูกซอง
เฮ้ยกู ไหนไหน
นู้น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 ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
เอ้
กูคุยกับใครวะน่ะ
ย
เฮ้ยเกือบตาย อุ้ยอุ้ย
เอ้ยโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยกูว่าตัวนี้แฮกตัวนี้แฮกแน่ๆยี่แม่งเจาะเข้าหัวทุกนัดเลยเว้ย
ถ้าเสียงยิงดังเป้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 งอ่ะนั่นแหละ
เออ เฮ้ยเราชนะว่ะ
แฮกมึงก็สายไปแล้วสู้แฮกฝั่งกูไม่ได้หรอก <laughs> เอ
อืม ฝั่งนู้นแฮกเจอแฮกกว่านะฝั่งเนี้ยฝั่งเราอะไอ้เหี้ย
อ ฝั่งมึงแฮกจะฝั่งกูแฮกกว่า เอ้ยจริงๆเราต้องโหลดแฮกมาไว้บ้างไหมแบบไอ้เหี้ยแบบ
<chuckles> อย่าอย่า
เวลามึงแบบมึงเจอแบบพวกแฮกมึงเปิดแฮกสู้กับมันอะ
อย่าอย่า
ไอ้เหี้ยใครที่เป็นแอดมินดูช่องกูก็ขอร้องละ แบนมันทีก่อน
โอ้ยมันไม่ดูหรอกไอ้เหี้ย EA มันส้นตีนไอ้เหี้ย
ไม่รับฟังไอ้เหี้ยอะไรเลยอ่ะคือแบบ กูสร้างเกมแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะอย่าให้กูฝั่งกูมีคนจีนเข้าเกมแล้วมึง ฝั่งกูมีคนจีนเข้าเกมแล้วก็ <laughs> ทำไมมึง ทำไมท่าเหมือนกูเด้ทุกอย่างเลยวะ
<chuckles> ไทเลอร์เดอร์เดน
ไอ้เหี้ยเหมือนทุกอย่างยันเสื้อผ้าเลยสัสอ่ะแล้วกูเป็นโอ้โหโล่งให้กูเล่นลูกซองให้ตายเถอะเปลี่ยนไอ้เหี้ยนี่
มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว <laughs>
มึง โอ้โหไอ้เหี้ยกูหัวใจจะวายหันหน้ามาเจอหน้าแม่งเต็มเลยไอ้เหี้ยซาลิเทสฮะปั๊บบับบี้ยาปั๊บบับบี้ยา
ดาดิเทตา <giggles> มึงจะเอาใส่โบฮีเมียนแรปโซดี้ทำไมอะ
Oh, mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go.
มัมมามี่มัมมามี่
เฮ้ย เอ้โอ เอโอ
เอ้ยเอ้ย
เอโอเอโอ เอโอ เอเอโอ
เอว เอไม่ต้องช่วยกูไอ้เหี้ย
ไม่ต้องช่วยเฮียอะไรมึงมองกูก่อนว่ากูทำอะไรอยู่อ่ะ
<giggles>
เออช่วยเหี้ยอะไรกูโดนตอนนั้นแหละยิงกูก่อนยิงมืออีก
ซาดิเทตามัมมัมมี่มัมมัมมี่อะ
Mamma mia, mamma mia, Mamma mia, let me go.
ไอ้
เฮ้ยอะไรอะไร
กูตาย
ใครยิงมึงตรงไหนบอกกู
ไอ้เหี้ยวาดยิงกูไอ้เบนเดอร์คอฟเฟนเฮฟา เซวา
<laughs> เราจะเรียนรู้ภาษาเยอรมันไปด้วยกัน ซาดิเทตา
อ๋อ คือสัตว์เลี้ยงท่าปุ๊บมึงก็กูก็โดนยิงตายเลย
เฮ้ยมันล่อกูรถถังล่อกูรถถังล่อกูรถถังล่อกู
แม่งเอ้ย โดนผู้หญิงยิงไอ้เหี้ย ไอ้ช่วยด้วย ผู้หญิงอยู่ในบ้านสีขาว
ผู้หญิงผู้หญิงยิงเรือเหรอ
ผู้หญิงยิงกู
<laughs> ง่ายขึ้นเยอะเลยเฮ้ยใช่
เฮ้ยมึงดูมึงดูมึงดู
เฮ้ยไหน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  ไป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 ด้วย <laughs> ทิศไหนวะ
ตาย ตายรถถังระเบิดแล้ว
มามาเมียมามาเมีย มามาเมียอะไรไปก่อน
เอาไปกันได้พูด เอ้ยทำไมมึงบินไปนู่นล่ะเอ้า
แม่งเหินแบบฉลับเฉียวออกไปเลยอะไอ้เหี้ยระยะแบบประชิดอะ
เฮ้ยฝั่งเรามีโปรฝั่งเรามีโปรฝั่งเรามีโปรเว้ย
เฮ้ย
มึงดูตรงกูมึงดูเฮียนี่ดูเฮียนี่ดูเฮียนี่นะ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 
ใช่เออ <chuckles> ละอายใจตัวเองเหลือเกิน
ทำไมวะ
เดิน
ไม่มีเฮียอะไรเลย
เดินไปเดินมาโง่ๆคิว1เดท6สกอร์2,000กว่าคือเหี้ยอะไร
คิว2เดฟ8ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแคปกันอย่างเดียวอะไอ้เหี้ยไม่ฆ่าใครเลย
แม่งเกมไอ้เหี้ยพูดทั้งเกมเลยเหี้ย โมทั้งเกมเลยสัตว์สร้างค่า2ตาย8
โม้แบบ
เอ้ยจริงๆมันต้องสลับกันหรือเปล่า มันต้องแบบฆ่า8ตาย2อย่างนี้หรือเปล่า ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูไอ้ถามเหี้ยนี่มันชุดเหมือนกันหมดเลยสัตว์ เอ้ยอะไรอ่ะ ไอ้มึงดูเหี้ยนี่ดิ
ไหนวะไหนวะ
ตรงพื้นเนี่ยคืออะไรอ่ะกูเกิดตูดมึงอ่ะ
อ๋อ ออกมาจากตูดกูเหรอ
อืม
<chuckles> หวัดดีขี้
<laughs>
ดีขี้อุ้ยเอา
ไอ้ช่วยด้วย
ช่วยเหี้ยอะไร <chuckles>
<laughs> ไอ้ช่วยด้วย
เป็น ไอ้เหี้ยเป็นเละเป็นขี้กันทั้งคู่เลยแหละ ยิงยิง
มองไม่เห็นมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น
เหี้ยเพื่อนตาย
ตาย
เออ
บนเนินอีกบนเนินอีก
ยอดเลย ยอดเลยยอดบนเนินบนเนิน
นี่ไง หันหลัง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 เร็ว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 
<chuckles>
เร็วเร็วหันหลังเร็ว
ติดลม
ไอ้เหี้ยกูลงรถเล่นสัตว์
ติดลมไอ้เหี้ยติดลม เอามึงลงแล้วเอา
ไอ้เหี้ย กูหาตัวมันอยู่แป๊บนึง ไอ้เหี้ยแล้วมึงไปเลยอะ มึงรอเพื่อนก่อน
เฮ้ยมันยิงมันยิงมาบิวเร็ว
กูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วเออ
บิวเร็ว เร็วกูมาแล้วไอ้เหี้ยกูมาแล้ว
กูมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
ข้างหน้าข้างหน้า
ไหน
เตรียมนะเตรียมนะล่อมันนะ
ไหนไหน เออเออ เออ นี่ไงนี่ไง แตก
ยิงมันยิงมันสวย
มึงไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย
ก็ตอนแรก
มันต้องตรงไปถูกแล้ว
ก็ตอนแรกมันมี ตอนแรกมันมีตรงนี้
อ๋อ
กูหาตัวมันอยู่
มันอยู่ข้างบนหรือเปล่า นี่ไงเหี้ยข้างหลังมึงไอ้สัส มึงเห็นปะ
เอาอีกแล้วเครื่องบินยิงหัวกูเอาอีกแล้ว
มึงเห็นจอกูปะ ไอ้เกิดของกู
โอเค
ไอ้ยืด ไอ้เหี้ย
ดีนะกูตายช้าก่อนที่จะให้มันเกิดไอ้เหี้ยแม่งกูลงไปพร้อมมึง เฮ้ยหลังเรามีหลังเรามีเดี๋ยวกูขับไปบี้มันก่อน
มึงขับไปบี้มันไม่ได้ ไอ้เฮียมันอยู่ข้างในไอ้มันอยู่ข้างใน
บ้านะ
ไอ้ตัวเนี่ยมันจะไปเกียร์มันเอา RPG มันจะไปยิงมึงอ่ะ
ไม่ได้การแล้วกูต้องลงแล้วกูต้องลงแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละเต็มเลยไอ้เฮียมันอยู่ข้างหน้ามึงต้อง3ตัวไอ้สัตว์ดิไอ้เฮีย
ปุ่ม E กูลั่นเลย
มันอยู่มึงต้อง3ตัวไอ้เฮียมึงช่วยไปดูควยเลยบีเลียบีเลียประเทศ เจอกันจาบากีอ่ะ
พูดเหี้ยอะไรเนี่ย
มันแมนไม่แมน เอาดิเอาดิเนี่ย
เฮ้ยรถถังรถถังรถถัง
เป็นร้อยเลยเนี่ยยิงดิยิงดิยิงดิ เออกราดเลย
ร้อนปืนร้อนปืนร้อนโอเวอร์ฮีทโอเวอร์ฮีท
ไอออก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 
ออกออกออก
รถติดไอ้เหี้ย
เอาเอ้ยเอา
ไอ้เหี้ยรถติด อ่ะแรกก็ดิสัตว์เอ้า ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย แม่งลุมสกรรมมึงแบบไอ้เหี้ย ฉากตายไอ้เหี้ย
ชาลาชาลา
โง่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 อุ้ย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 กูเจ็บ
ชาลา อย่าสนใจอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ เป็นแค่หองโง่ๆ บุกเข้าไปบุกเข้าไป
เหี้ยเหี้ยเหี้ยโคตรแว้นอ่ะโคตรแว้นอ่ะ
ด้วยกำลังที่อย่างทุกอย่างที่มียังไม่หยุดยั้งยิงมัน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 
เอาดิเอาดิ ยิงยิงยิง
ยิงยิง เละเป็นขี้เลยไอ้เหี้ย จะไปดึงด่านมันได้ซ้ำเว้ย มึงดูพวกมันดิพวกมันแบบวิ่งข้ามศพเราไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็ระเบิดเสือกระเบิดโดนพวกกู
มันรู้ว่า จะมีคน ไม่รู้จะมีคนโง่แบบเราขับรถเข้าไปเว้ยเอ้า
เอ้า
เดี๋ยวจะได้ล่ะ โดโม
เจอคนเปิดก๊อตไอ้เหี้ย จบแล้วจบแล้วถ้ากูขับอะจบแล้ว
ความมันจะเริ่มกำลังเกิดขึ้นเว้ย แล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมึงจะลงน้ำทำเหี้ยอะไรเราไอ้สัสเฮ้ยมากู
<laughs> <laughs> กูพามึงมาฆ่านี่เอง กูไม่ถูกแล้ว
เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมัน นั่นแหละฝั่งนั้นน่ะ
เฮ้ยมันไปไม่ได้มันไปไม่ได้เราลงน้ำเนี่ย <giggles>
ไอ้เหี้ยนี่เอาอีกแล้วไอ้สัตว์ รถหลานเราจะไม่มีขับเพราะไอ้เหี้ยนี่แหละ
<chuckles>
ขับลงน้ำหมดทุกคันเลยเย็นแม่
ไอ้เหี้ยมันน่าเล่นสไนมากเลยเดี๋ยวเชี่ยเชี่ย ไม่เล่นอะไรก็ตายอยู่ดีอะไอ้เหี้ยกูรู้ตัวเองไม่ต้องด่ากูคอมเมนต์ขอร้อง
เอโด เอโด
เอล
เอียว
เอล
เอียว
เฮ้ยอย่าดิ
เข้าบ้านเว้ย กูรู้ว่าแถวนี้มีตัวแน่นอน
เข้าบ้านด้วย
ไปเพื่อนเราขับรถถังมาไม่ต้องกลัวแล้วล่ะยืนกลางถนนแม่งเลย
<chuckles>
มึงก็รู้งานใช่ไหมล่ะ BarKoDoz
ไป
เราไปทำงานอนาคตกันเถอะ Back to the future ดีกว่าเพื่อน ว้าว ว้า
เหี้ยเหี้ยเอากูลงเฉยเอา
ว เอา เอาขึ้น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 
ขึ้นไอ้เหี้ยอ๋อมันลงมันเฉียดน้ำเฉียดน้ำ
โอ้โห ช่วยกูปะ
อุ้ยเชี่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 ยด่วนเลยด่วนเลยด่วน
ไอ้เหี้ยศพหายไปเลยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เจ๊เจ๊เจ๊
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยอะไร private อะไรอ่ะขึ้นอ่ะเมื่อกี้
โหมดไม่ระบุตัวตนหรือเปล่า เปิดโหมดไม่ระบุตัวตน Google
ไม่ใช่เหี้ย
<chuckles>
มึงอย่ามาเล่นมุกตอนกูตึงได้ไหม
<chuckles> กูกำลังเป็นงูค่อยๆคืบคลาน
เอ้ยเก็บบอกเก็บสองไอ้เหี้ยเอ้าไอ้ ตาย
เออ
ไอ้เหี้ยเจอเกณฑ์พกไอ้สัตว์นิ่งเลยดิไอ้เหี้ยโอเคยึดไอ้เหี้ยสองคนยึดบีอ่ะ
<chuckles> เออ
คิดว่าไงอ่ะ
เอาดิเอาดิเฮ้ยมันโอ้ยรถมารถมารถถังรถถังไอ้เหี้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้ว
ย เอารถเข้ามาไอ้เหี้ยแผนแตกเลย เราอยู่กันแค่สองคนด้วยไอ้เหี้ยแม่งความเป็นทีมอยู่ไหน
เออ <laughs> จริงๆอ่ะแค่2คนก็ทีมเท่ากับ4คนแล้วเองมึงรู้ป่ะ
<laughs>
<laughs> เรา2คนอะเท่ากับ4 คนเว้ย
ไอ้เกย์ เตรียมเลยเตรียมเลย
ตายคืนที่โหดร้ายไม่มีเธอ
อุ้ยเอา
โอ้โห ตาย
โอ้โห ไอ้เหี้ยความฟิสิกส์แม่ง
ฆ่า2ไปดิเฮีย ไอ้เฮียแล้วมันก็ชุบเพื่อนโอ้
ไม่เป็นไรกูมาช่วยมึง
ไอ้เพื่อนมาแฮป
<laughs>
ไอ้เฮียนี่กูเห็นมึงขับเครื่องบินทั้งวันเลยสั่นเป็นควยอะไรเนี่ยกูลงเครื่องบินแล้วไอ้เฮีย
<laughs> เรียกมาเกิดตรงมึงนี่ไม่เอานะ
ไอ้เกิดกับกู จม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  เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ไอสัตว์เออแตกขวามาขวามา ไลโหลด3 4 5กูมาแล้วกูลงเอแล้วไอ้เหี้ยกูล่อนมาเลย
รถถังรถถัง
วู
อุ้ย้เชี่ยใครมันยิงกูกลางอากาศไอ้สัตว์กูกำลังโดดน้ำไอ้เหี้ย
ไอ้เกิดของกู ไอ้เกิดของกู
ไอ้เหี้ยมีคนยิงกูตรงกลางอากาศไอ้เหี้ย
ไอ้เกิดของกู
เออกูเดินอยู่แป๊บนึง
<laughs> อ้าวนึกว่าตายไปแล้ว
กูไม่ได้ตาย ใครยิงไอ้เหี้ยนี่ตายวะ
โอ้ <laughs> ไอ้สนใจเกิดตัวกูไหม
<laughs> พ่อมึงโดดร่มไอ้เหี้ย พับจีเหรอไอ้สัส
<laughs> เกิดในทุ่งหญ้า ไอ้เหี้ยพวกเรามีโปรด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงดูดำน้ำ
ไอ้เหี้ย
ดู
มึงว่ายหรือมึงเหาะเนี่ยไอ้สัตว์ไข่มันร้องเหี้ยอะไรวะ ยืนละ อ๋อ
อุ๊ยเอ้า
ไอ้เหี้ยสไนอยู่ในป่า
ไอ้เหี้ยนี่แฮก
ยิงผ่านหญ้าไอ้เหี้ยนี่ปิด texture หญ้าปะเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ปรับภาพ low
ไอ้เหี้ยภาพโลก็ไม่ช่วยนะเกมเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราคอยปัดระเบิดปุ่มผมอยู่เอ้าแพ้แล้ว
จบแล้วแพ้แล้วเหี้ย แมตช์นี้แม่ง
ตี 5คืนนี้นอนไม่หลับ
มันน่าภูมิใจไหมเป็น MVP อ่ะเพราะมึงแฮกเนี่ย
เออ เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์